อาจจะเห็นว่ามันมันคล้ายกันตรงนู้นตรงนี้แต่ผมเอามาเรียบเรียงเป็นวิธีการ ลำดับขั้นตอนในเรื่องของตัว อสังหาริมทรัพย์และที่หนักกว่านั้นคือ การเริ่มต้นของผมตอนแรกก็นี่แหละ คล้ายๆที่คุณเออาจจะกำลังเริ่มอยู่เป็นบุคคลไง
ครับ
ก็คิดแบบนั้นจะใช้บุคคลซื้อที่ดินมัดจำใช้เครดิตตัวเองในการสร้างแล้วก็ขาย
ครับ
ซึ่งในในในโลกณปัจจุบันคือ เอาเป็นว่า YouTube มันก็มีวิธีการแค่นี้
อืม
สร้างบ้านขายคือคุณใช้เครดิตตัวเอง
ครับ
นะฮะในการที่คุณหาที่ดินเจอที่ดินคุณก็มัดจำมัดจำเสร็จคุณออกแบบบ้านออกแบบบ้านเสร็จปุ๊บคุณใช้เครดิตเองในการสร้าง ใช้คำว่าบ้านสั่งสร้างดีกว่า
อืม
อ่าใช่ไหมทีนี้ถ้าสร้างเราก็เอาไปขายสร้างเสร็จแล้วก็ไปขายไม่อยู่เองไงแต่ถ้าขายไม่ได้ก็อยู่เอง <laughs> เอา เอาจริงๆหลายคนถามคิดอย่างนี้ผมก็เลยถามเอาสรุปเออถ้าเราทำอย่างนั้นถ้ามันขายได้มันก็ดีนะกำไรหลังสี่แสนห้าแสนปีหนึ่งสมมติเราทำงานประจำอยู่เราทำเมื่อก่อนคิดง่ายๆปีนึงผมทำสองหลังผมได้เป็นล้านแล้วนะ
ครับ